สวัสดีครับวันนี้มาพบกับรายการสาระเร็ว EP 14 แล้วนะครับผม รายการสาระเร็วเป็นรายการที่เอาสาระความรู้ทั่วโลกทั่วไปและควรจะต้องรู้มานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งอ่านให้ฟังนะครับผม ใครชื่นชอบรายการแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะครับและอย่าลืมคอมเมนต์นะครับใต้คลิปถ้ามีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมหรืออยากให้เพิ่มอะไรคอมเมนต์ได้นะครับแท็กคนที่คุณรักหรือคนที่อยากให้เห็นนะครับใต้คอมเมนต์นี้เขาจะได้ดูคอนเทนต์นี้ไปกับคุณนะครับฝากแชร์คลิปนี้ไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณรักจะเป็นการช่วยสนับสนุนช่องไปในตัวด้วยนะครับผม เอาละเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกานะฮะ เสียเวลานะครับเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าคอนเทนต์ในวันนี้มีอะไรที่เร็วและสาระมากนะครับไปดูกันดีกว่าครับไป ไรหรือมู่รู้หรือไม่ครับเราสูดดมฝุ่นพิษ PM 2.5 เท่ากับสูบบุหรี่ 1,224 มวนนะครับโอ้โห สุดยอดไปเลย ไวๆนี้เพิ่งมีข่าวคุณหมอคนหนึ่งที่อยู่เชียงใหม่เขาเป็นมะเร็งที่ปอดแล้วเพิ่ง เสียชีวิตนะครับแล้วก็ต้นกำเนิดนะครับมาจากฝุ่น PM 2.5 นะครับวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า PM 2.5 อันนี้มีความอันตรายมากน้อยแค่ไหนกันดีกว่าครับไป เอาละฮะคนกรุงเทพสูดดมฝุ่นพิษ PM 2.5 เท่ากับการสูบบุหรี่ 1,224 มวนครับมาร่วมผลักดันพรบอากาศสะอาดกันดีกว่านะครับมา ข้อมูลจาก Rocket Media Lab นะครับเผยว่านะครับค่าฝุ่น PM 2.5 1 ลูกบาศก์มิลลิกรัมครับหรือว่าลูกบาศก์มิลลิลิตรครับเท่ากับบุหรี่ 1 มวนครับในปี 2022 ครับที่ผ่านมาคนกรุงเทพสูบบุหรี่ไปทั้งหมด 1,224 มวนนะครับ ก็เป็นการคำนวณเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะครับผมโอ้โหดูเป็นเหมือนจะเยอะมากนะ แต่จริงก็เยอะแหละฮะไม่ควรสูบอย่างนั้นป่ะ แต่ก็ดีนะครับบางคนแบบเป็นมุกอะไรเงี้ยผมไม่ควรไม่แนะนำครับเพราะว่าการสูบบุหรี่มันมีผลต่อปอดโดยตรงนะครับ การเปรียบเทียบนี้มาจากงานวิจัยของริชาร์ดเอมูลเลอร์ครับนักวิจัยชาวอเมริกันจากสถาบันสภาพอากาศครับบัคเล่เอิร์ธแห่งมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนียนะครับเบิร์กลีย์ครับโดยค่าฝุ่นนำมาเปรียบเทียบแบบค่ามาตรฐานเฉลี่ย 24 ชั่วโมงในแต่ละวันของปี 222 นะครับ จากผลงานวิจัยครับถือว่าฝุ่นปี 2021 ครับในปี 2022 ที่ผ่านมาคนกรุงเทพสูดดมฝุ่นพิษ PM 2.5 เท่ากับการสูบบุหรี่ทั้งหมด 1,224 มวนใช่ไหมครับลดลงจากปี 2021 37 มวนจากปีนะครับโอ้โห ปีที่ 2021 ครับเหมือนกับสูบบุหรี่ไป 1,261 มวล อย่างไรก็ตามครับ ถ้าเทียบกับ จำนวนอากาศดีกรุงเทพที่มีวันอากาศดีอยู่ในเกณฑ์สีเขียวเพียง 49 วันครับ คิดเป็น 13.42% ของทั้งปีครับ น้อยกว่าปี 2021 เพียง 90 วัน 3 เดือนเหรอฮะ สุดยอดไปเลย สำหรับเดือนที่มีอากาศเลวร้ายที่สุดในปี 2022 ครับ อย่างเดือนเมษายน คุณกรุงเทพสูดดมฝุ่นพิษ PM 2.5 เทียบเท่ากับการสูบบุหรี่จำนวน 127 มวน คิดเป็นค่าเฉลี่ยคือสูบวันละ 4.26 มวน โดยลดลงจากเดือนกุมภาพันธ์ 2021 ซึ่งเป็นเดือนที่มีอากาศเลวร้ายที่สุดนะครับ คิดเป็น 163 มวนครับ ก็เปรียบเทียบกันเอาเองครับ เพราะเป็นค่าเฉลี่ยที่ ก็เป็นค่าเฉลี่ยครับ ประมาณนั้นครับ แม้แต่ในเดือนที่อากาศดีที่สุดในปี 2022 อย่างเดือนกรกฎาคมครับ คนกรุงเทพก็ยังสูดดมฝุ่น PM 2.5 เทียบเท่ากับการสูบบุหรี่ 75.36 มวนครับ เฉลี่ยวันละ 2.4 มวน เพิ่มขึ้นจากเดือนกรกฎาคม 2021 ซึ่งเป็นเดือนที่อากาศดีที่สุดเช่นเดียวกัน คิดเป็น 64.86 มวนครับ อย่างไรก็ตามครับ นักวิชาการบ่งชี้ว่าควันพิษจากบุหรี่มีสารพิษมากกว่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนะฮะ เฮ้ย ก็น่าสนใจนะครับ <laughs> และอย่างไรก็ตามครับ ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นพิษหรือว่าทางบุหรี่ครับ ไม่ควรจะนำเข้าสู่ปอดและร่างกายของเรา เพราะเกิดผลเสียมากกว่าผลดีอย่างแน่นอนครับ ฉะนั้นอยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพโดยพรบควบคุมอากาศสะอาดเนี้ยด้วยนะครับผมก็ขอให้รณรงค์และจับตาดูและระวังเรื่องของวันที่มีฝุ่นเยอะ และวันที่อากาศดีจากแอปพลิเคชันด้วยนะครับผมด้วยความเป็นห่วงครับไป เอาละเรื่องถัดมานะครับนาซาพบหลุมยักษ์บนดวงอาทิตย์ครับแจ้งเตือนพายุสุริยะระดับกลางคาดไม่มีผลกระทบกับชีวิตบนโลกนะครับ แต่การสื่อสารไม่แน่ครับเดี๋ยวมาอ่านเนื้อข่าวกันดีกว่าเพราะว่าเป็นอย่างไรนะครับผมไปนาซาตรวจพบหลุมยักษ์ขนาดมหึมาในชั้นบรรยากาศดวงอาทิตย์นะครับแจ้งเตือนพายุสุริยะระดับปานกลางในอีก 2-3 วันข้างหน้าครับคาดว่าจะไม่ส่งผลต่อโลกมากนักดังนั้นสบายใจได้นะครับ ฮะ แต่ก็ไม่สบายใจอยู่ดีป่ะ ภาพวิดีโอจากหอสังเกตการ Solar Dynamic หรือ SDO นะครับได้บันทึกภาพดวงอาทิตย์ในระหว่างวันที่ 2-4 ธันวาคมที่ผ่านมาครับเผยเห็นจุดดำมหึมาบนดวงอาทิตย์จากจุดดำเหล่านี้ที่มีสนามแม่เหล็กรุนแรงจนทำให้ชั้นบรรยากาศของดวงอาทิตย์มีเหตุอุณหภูมิเย็นกว่ารอบข้างครับนักวิทยาศาสตร์จึงเรียกกันว่าจุดดับนะครับโอ้โหเยอะนะเนี่ยนี่คือจุดดับนะครับ โอ้โห โดยจุดดับบนดวงอาทิตย์ครับเป็นบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กแรงกว่าโลกประมาณ 2,500 เท่าครับซึ่งสูงกว่าบริเวณอื่นๆบนดวงอาทิตย์มากครับกรมอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติสหรัฐนะครับอธิบายไว้ว่าเนื่องจากมีสนามแม่เหล็กแรงสูงครับความดันในสนามแม่เหล็กจึงเพิ่มครับขณะที่ความดันบรรยากาศโดยรอบลดลงครับซึ่งส่งผลต่ออุณหภูมิลดลงสัมพันธ์กับสภาพแวดล้อมโดยรอบครับเนื่องจากสนามแม่เหล็กเข้มข้นไปยับยั้งการไหลของก๊าซ ร้อนสู่พื้นผิวนะครับ โอ้โห พื้นที่มืดๆเหล่านี้มีบทบาทสำคัญต่อการเกิดแสงออโรราบนโลกครับมันทำให้ลมสุริยะหลุดลอดออกไปในอวกาศได้ง่ายขึ้นครับและหากมีจุดดับจำนวนมากหรือจุดดับขนาดใหญ่ ก็จะมีโอกาสที่เกิดพายุสุริยะแรงมากขึ้นเท่านั้นครับ พายุสุริยะเหล่านี้รบกวนสนามแม่เหล็กของโลกนะครับอ๋อมีผลซึ่งกันและกันนั่นเองนะครับผม โดยทำให้อิเล็กตรอนและโปรตอนบนโลกเร่งความเร็วขึ้นครับ จากนั้นจะพุ่งชนกับก๊าซอื่นๆในชั้นบรรยากาศและแตกตัวออกปลดปล่อยอนุภาคที่วิ่งไปตามเส้นสนามแม่เหล็กโลกจนกลายเป็นออโรราที่สวยงามอ๋อกลายเป็นภาพ โอเคครับ <laughs> ทางศูนย์พยากรณ์อากาศสภาพอากาศในอวกาศครับวงเล็บครับใช่แล้วครับอวกาศก็มีสภาพอากาศครับของ NOAA ครับองค์การบริหารมหาสมุทรและบรรยากาศแห่งชาติของสหรัฐครับคาดว่าเหตุการณ์นี้อาจจะเกิด พายุสุริยะที่มีกำลังปานกลางครับกระทบต่อโลกในอีก 2-3 วันข้างหน้าครับมันอาจจะดูน่ากลัวครับแต่นักวิทยาศาสตร์ระบุไม่มีปัญหาอะไรกับสิ่งที่มีชีวิตอยู่บนโลกมนุษย์แน่นอนครับ ครับผมพร้อมกับกล่าวเสริมว่านี่เป็นเหตุการณ์ปกติของดวงอาทิตย์ครับที่ตอนนี้กำลังเข้าสู่ช่วงกิจกรรมสูงสุดตามวัฏจักร 11 ปีครับทางนาซาทำนายว่าเดือนมกราถึงเดือนตุลาคมนะครับตุลาขออภัยครับไม่น่าสะกดเสียงในปี 2024 ครับจะเป็นช่วงที่ดวงอาทิตย์ของเรามีความคลึกครื้นที่สุดหลังจากนั้นค่อยๆลดลงตามวัฏจักรครับ โอ้โห และการทำความเข้าใจในปรากฏการณ์จะช่วยนักวิทยาศาสตร์เข้าใจดวงอาทิตย์และผลกระทบต่อโลกมากขึ้นครับรวมถึงสภาพอากาศในอวกาศเพื่อป้องกันอุปกรณ์และมนุษย์ให้อยู่ในอวกาศได้ปลอดภัยขึ้นนะครับก็คือเป็นการสังเกตการณ์เพื่อให้ทุกคนบนโลกปลอดภัยและคนที่ไปสังเกตการณ์บนอวกาศปลอดภัยด้วยนะครับประมาณนั้นนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงครับ แต่น่าเป็นห่วงอยู่อย่างนึงคือมันจะร้อนขึ้นกว่านี้ป่ะ คือประเทศไทยก็ร้อนอยู่แล้วนะ คือผมไม่แน่ใจว่าประเทศไทยหรือโลกแม่งโคจรรอบดวงอาทิตย์วะ หยอกเล่นฮะ เอาละเรื่องถัดมานะครับร้านขายยาแห่งทะเลกำลังเสี่ยงครับจากมลพิษที่มนุษย์ก่อฟองน้ำทะเลที่มียาช่วยชีวิตคนได้นะครับ คืออะไรครับโจหัวมาขนาดนี้เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าเพราะว่าเนื้อข่าวหรือเนื้อความจะมีอะไรบ้างนะครับไป เรากำลังทำลายร้านขายยาแห่งท้องทะเลครับจากมลพิษฟองน้ำทะเลมีคุณสมบัติทางยาจำนวนมากครับแต่มนุษย์เสี่ยงที่กำจัดพวกมันให้หายไปจากทุกทางครับที่ทิ้งน้ำเสียหรือน้ำไม่ดีลงมหาสมุทรนะครับโอ้โห ฟองน้ำทะเลครับหรือ sponge สิ่งมีชีวิตประหลาดและดูเหมือนจะไม่มีอะไรโดดเด่นครับพวกมันถือว่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีรูปร่างเฉพาะและมีรูปร่างหลากหลายมากครับแม้แต่ขาดระบบประสาทที่ซับซ้อนระบบย่อยอาหารหรือแม้แต่ระบบไหลเวียนของโลหิตนะครับเฮ้ยจริงเหรอ แต่ในจริงครับพวกมันสร้างสารเคมีต้านเชื้อแบคทีเรียไวรัสเชื้อราการอักเสบหรือโมเลกุลต้านโรคอื่นๆครับที่ยังไม่ค้นพบครับทำให้ฟองน้ำได้รับฉายาว่าร้านขายยาแห่งท้องทะเลครับมีฟองน้ำถูกบันทึกไว้ในรายงานทางวิทยาศาสตร์มากกว่า 5,000 สปีชีส์ทั่วโลกครับและเชื่อว่าน่าจะมีอีกหลายจำนวนที่ยังไม่ถูกค้นพบนะครับ เป็นสิ่งที่น่าเศร้าครับเรากำลังทิ้งขยะลงมหาสมุทรและกำลังทำลายทรัพยากรธรรมชาติที่ทรงคุณค่าที่สุดอันนี้ลงนะครับจนเสี่ยงที่พวกมันจะหายไปหรือสูญพันธุ์ไปเลยนะครับก่อนที่เราจะรู้จักคุณสมบัติทางยาของพวกมันจนครบถ้วนครับประเมินกันว่าครับการค้นพบสารเคมีที่ออกฤทธิ์ทางชีวภาพมากกว่า200ชนิดในฟองน้ำทะเลนี้ ทุกปีครับและบางส่วนพิสูจน์ได้ว่า มันมีประโยชน์ทางยานะครับ ใต้ทะเลลึกประกอบไปด้วยไมโครไบโอนะครับส่วนใหญ่ของโลกครับแต่การวิจัยยาปฏิชีวนะส่วนใหญ่เรายังมุ่งไปทางไมโครไบโอบนบกครับดร.อิลินอร์เบสนะครับศัลยแพทย์สัตวแพทย์จากมหาวิทยาลัยบริสตอลนะครับกล่าวดังนั้นมันจึงมีศักยภาพมหาศาลสำหรับยาปฏิชีวนะชนิดใหม่จากใต้ทะเลนะฮะ และยาที่ได้จากฟองน้ำตัวแรกสุด ถูกอนุมัติโดย FDA องค์การอาหารและยาของสหรัฐครับตั้งแต่ปี 1968 ครับโดยเป็นสารนักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าไซ ทารามีนนะครับ ซึ่งมีองค์ประกอบ พื้นฐานของยาที่ช่วยขัดขวางการเพิ่ม DNA ของเซลล์มะเร็งในเม็ดเลือดขาวนะครับ และเนื้องอกของมะเร็งต่อมน้ำเหลืองครับซึ่งฆ่ามะเร็งได้อย่างมีประสิทธิภาพและซึ่งยังใช้จนถึงทุกวันนี้นะครับเฮ้ย หลายทศวรรษเลยนะเนี่ย ต่อมาในปี 1981 นะครับนักวิทยาศาสตร์ก็สกัดเอาอะไซโคเวียนะครับที่ใช้เป็นสารประกอบด้านไวรัสศึกษาโรคเริมครับอิสุกอิสัยและงูสวัดจากนั้น FDA ก็นำไปปรับปรุงเพื่อใช้กับยา HIV ตัวแรกของโลกนะครับสารเหล่านี้ถูกสกัดออกมาจากฟองน้ำใต้ทะเลแม้แต่ปัจจุบันก็ยังมีการค้นพบสารใหม่ๆโดยล่าสุดในเดือนตุลาคม 2023 ที่ผ่านมาครับ ฟองน้ำทะเล ที่อาศัยของแบคทีเรียสายพันธุ์ใหม่จำนวนมหาศาล เป็นการแข่งขันระหว่างการชิงสารอาหารและการผลิตยาปฏิชีวนะของฟองน้ำนะครับดร.อิลินอร์เบสเสริมไว้ว่าแต่การขุดเจาะใต้ทะเลลึกเพื่อหาทรัพยากรทางธรรมชาติได้ก่อมลพิษและสร้างความเสียหายให้กับระบบนิเวศอย่างมากนะครับ นั่นคือมนุษย์กำลังจะสูญเสียแหล่งที่มีค่าทางการแพทย์และอาจช่วยชีวิตคนอีกนับล้านคนไปด้วยนะครับ เรากำลังทำลายความหลากหลายทางชีวภาพอย่างรวดเร็วครับ อีริก ศาสตราจารย์ด้านเคมียาจากมหาลัยยูทาห์ได้กล่าวครับโดยทั่วไปแล้วครับเมื่อคุณตรวจสอบสายพันธุ์ใหม่ ก็จะพบโมเลกุลใหม่ที่ยังไม่ทราบศักยภาพดังนั้นจึงมีโอกาสที่เราไม่รู้แม้แต่กระทั่งว่าเรากำลังทำลายอะไรอยู่นะครับ โอ้โหถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าเสียดายนะครับถ้าเราทำลายสิ่งที่เราไม่รู้หรือว่าสิ่งที่อาจจะช่วยเหลือชีวิตเราหรือต่ออายุเราให้ยืดยาวขึ้นอีกนะครับเอาละฮะก็ช่วยกันดูแลนะครับทะเลของเราพื้นที่สีฟ้าน้ำทะเลนี้ไว้ให้ดีกันละกันนะครับไปเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ EP นี้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วก็สิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนแน่นอนครับฉะนั้นใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าฝากกดไลค์คลิปนี้ให้เยอะๆจะได้เห็นกันเยอะๆกันนะฮะฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องเราครับคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำปรับปรุงหรือติชมอะไรก็ได้นะครับอยากให้เราได้เพิ่มอะไรนะครับอะไรที่มันเหมาะสมหรือ match ผมก็จะมาใช้นะครับและอย่าลืมครับแท็กคนที่คุณรักใต้คลิปนี้จะได้เห็นคอนเทนต์นี้คอนเทนต์นี้ไปกับเรานะครับและแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบครับจะเป็นการช่วยเหลือทางช่องเราและเป็นการได้เห็นคอนเทนต์ไปพร้อมกับคนที่คุณรักนะครับชื่นชอบอย่าลืมสนับสนุนกันด้วยกันได้นะ ไปดูกันดีกว่านะครับว่าอาทิตย์หน้าจะมีอะไรเจอกันทุกอาทิตย์จันทร์ถึงอาทิตย์จะมีคอนเทนต์ไม่ซ้ำกันและจะมีคอนเทนต์หมุนเวียนเปลี่ยนไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามด้วยนะครับฝาก okishi ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกอย่างที่ผมทำเพราะผมชอบอ่านและผมชอบเรียนรู้ฉะนั้นเรามาแชร์และมาดูคอนเทนต์พวกนี้ไปพร้อมกันครับไป